ไปดูที่ต่างจังหวัดอุบลราชธานีก็ตำรวจเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
เกิดเหตุกับยายท่านหนึ่งวัย 62 ปีตำรวจเนี่ยไปคุยถึงบ้านแล้วก็อุ้มตัวไปนะครับเพื่อไปพูดคุยระหว่างทางคุณยายบอกถูกทำร้ายบนรถด้วยนะครับและพอไปถึงสถานีตำรวจเองก็ยังถูกทำร้ายด้วยเช่นเดียวกันจนกระทั่งตาปิดเลยทีเดียวครับ นี่เป็นภาพของยายบัวสากิ่งมาลาวัย 62 ปีนะครับเป็นชาวอำเภอวารินชำราบที่อุบลราชธานีครับ เขาบอกว่าภาพนี้ถูกบันทึกไว้หลังจากถูกทำร้ายร่างกายครับนี่ฮะตาบวมปิดเลยนะครับแล้วก็มีรอยฟกช้ำแบบนี้คุณยายวัย
โอ้ ค่ะ
62 ปีแล้วนะครับเอ๊ะทำไมตำรวจไปทำแบบนี้ลองมาดูเหตุการณ์กัน เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นย้อนกลับไปครับตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้ว เขาบอกว่าคุณยายบอกกำลังแต่งตัวออกจากบ้านเพื่อไปตัดมันเนี่ยปรากฏว่ามีชายสองคนอ้างว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบครับ
ค่ะ
ขับรถยนต์มาจอดหน้าบ้าน แล้วก็มาถามหาคนชื่ออ้อยนะครับซึ่งตอนนั้นคุณยายเขาบอกว่าเขาเข้าใจว่ามาถามหาลูกสาวเขาหรือเปล่าก็เลยบอกว่าลูกสาวเขาอยู่ในเรือนจำที่กรุงเทพและทางเรือนจำเนี่ยไม่ให้ใช้โทรศัพท์ก็เลยติดต่อไม่ได้ ชายที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจสองคนนั้นก็เลยขอค้นบ้านครับปรากฏว่าในบ้านของยายเนี่ยไปพบตู้สล็อตที่ลูกสาวเอามาลงที่นี่ไว้ก่อนที่จะติดคุก
ค่ะ
และตู้มันยังอยู่ในบ้าน
อืม
คุณยายก็เลยถูกควบคุมตัวไปสอบสวนต่อที่สภ.อุบลราชธานีครับ และระหว่างเดินทางไปที่สถานีตำรวจเนี่ยคุณยายบอกก็ถูกทำร้ายร่างกายบนรถนะ โจรเอาใบหน้าของคุณยายเนี่ยกระแทกไปที่ตัวรถเลยและพอไปถึงห้องสอบสวนเองก็ถูกทำร้ายซ้ำอีกรอบหนึ่งด้วยครับ
ตีอยู่รถที่หนึ่งตีอยู่รถน่ะตบหู
อืม
ตบหูนั่น
ครับ
แห้งผู้ชายจำได้จ้ะว่าตบหูใส่กับปอบรถปูโป่งเลย
อืม
ตีก่อนที่เขาก่อนที่ความสะพานไปเส้นทันนะก่อนที่หัวเส้นทันนะ
ครับ อืม เราไปตีอยู่ไสอีกครับ
อยู่โรงพัก อยู่ห้องสืบสวนล่ะ
ต้องพัก ห้องสืบสวน
แม่น
อืม
ห้องสืบสวน
ยายมั่นใจว่าพอเพิ่นเป็นตำรวจ
ไม่ตำรวจเขาจะจับมาหันเฮียยัง
เนี่ยครับคุณยายก็งงมากเอ้าทำไมมาจับฉันไปทำไมแล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วยนะครับและพอพูดคุยกับตำรวจที่สถานีก็ปรากฏว่ามารู้ภายหลังว่าอ้อยเนี่ยไม่ใช่ลูกสาวคุณยายพอรู้แบบนี้ปุ๊บตำรวจทำร้ายที่ไปทำร้ายคุณยายมีท่าทีอ่อนลงเลยนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนไปคุยเรื่องของตู้สล็อตละ ตู้สล็อตอยู่ในบ้านได้อย่างไรมาอยู่ตรงนี้เขาเป็นของใคร
อ๋อเปลี่ยนเรื่องเลยเหรอ
เปลี่ยนเรื่องครับ
อืม
อืม
แล้วก็ปล่อยตัวคุณยายกลับบ้านไปนะครับหลังเกิดเหตุเนี่ยคุณยายไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนที่สภ.วารินชำราบ แต่สภ.วารินชำราบปฏิเสธรับแจ้งความเพราะว่าบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี
อืม
คุณยายหยุดไหมคุณยายก็เดินทางไปที่สภ.เมืองอุบลราชธานีต่อ
ครับ
ค่ะ
ไปแจ้งความแต่ก็ถูกปฏิเสธอีกครับ
เอ้า
ตำรวจบอกว่าไม่มีหลักฐาน
อืม
นี่นะครับเป็นใช้อย่างนี้ล่าสุดครับมีรายงานออกมาแล้วนะครับหลังจากเรื่องนี้มันเกิดตั้งแต่เดือนมกราคมเนี่ยก็บอกว่าเมื่อเรื่องเผยแพร่ไปทางสื่อมวลชนผู้บังคับบัญชาของนายตำรวจนายดังกล่าวนั้นก็รับทราบเรื่องแล้วและตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงกันอยู่นะครับ
อืม
อืม
เดี๋ยวจะได้ติดตามกันต่อนะครับสำหรับข้อเท็จจริงที่เชื่อว่าน่าจะปรากฏขึ้นหลังจากนี้นะ
ค่ะ
เพราะมันก็มี ประเด็นแปลกๆอยู่ <laughs> หลายอย่างเนาะที่ทำให้เราเอะใจได้นะครับ